ครับวันนี้เรามากินแบมบูกัน โอ้
ข้าวหลาม
แบมบู ข้าวหลามใส่แบมบู
นั่นแหละ งับเลยมันมันหัวเลย
อันนี้ม้ากินไปยัง
ยังนี่ก็ออกจากกระบอกมา พอออกจากกระบอกมากินหัวเขานี่มันหยด
อร่อยไหม
คือทำไมมันหวานอะ
หวานมันอร่อยข้างหน้าอร่อยที่สุดเลย
หวานมัน หวานมันกะทิ
อยากให้มันแบบมีทั้งอันเลยอะ
หน้ามันอร่อยใช่ไหม หวานมันแล้วมันฉ่ำเนาะ
ก่อนจะเรียกใครแกะข้าวหลามนี่ต้องแย่งกินหน้าก่อนเลย ฟักหน้ากินก่อน